เรามาถึงณตรงนี้แล้วเนี่ยมีบุญมาในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงเกิดมาเสียชาติเกิด รับประทานอาหารก็เสียเปล่า หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านใช้คำพูดสั้นๆว่า เสียข้าวสุก หมายความว่า เสียข้าวสุกไปแล้วเนี่ย ได้กำลังมาแล้ว ยังไม่เอามาทำหยุดทำนิ่งให้เข้าถึงธรรมกายที่มีอยู่ภายใน ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามีอยู่ภายในเป็นของดีของจริงของวิเศษของประเสริฐ แต่ข้ามัวทอดธุระซะไม่เอาใจใส่ ประมาทในชีวิตคิดว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ คอยความพร้อมของชีวิตคอยความว่างซะก่อน คอยว่าต้องมีเวลาว่างแล้วจึงถึงจะทำ คอยว่าต้องให้พร้อมก่อนให้รวยกันซะก่อนหมดหนี้หมดสินก่อนแล้วถึงจะทำ คอยว่าให้ลูกหลานมันเรียนให้จบให้มันโตกันซะก่อน เราถึงจะค่อยมาทำ หรือคอยว่าเอาไว้ให้แก่ๆตัวก่อนเสร็จภารกิจทางโลก แล้วค่อยทำ บางคนก็ขอหาประสบการณ์ชีวิตในทางโลกทำมาหากินไปก่อน ว่างเมื่อไหร่ก็จะค่อยทำกันอย่างนั้น เอาไว้ว่างๆแล้วค่อยทำ ไปเที่ยวเตร่เพลิดเพลินหาประสบการณ์ซึ่งไม่ได้เรื่องได้ราวกันไปก่อน แล้วก็ค่อยมาเคาะสนิมโลกกัน ในภายหลังแล้วจึงทำ มีความชะล่าใจประมาทกันอย่างนี้ ทั้งพญามัจจุราชพญามารมันตั้งผังสำเร็จเอาไว้ถอดกายตลอด24 น.ตั้งเอาไว้ติดเอาไว้หมดทุกกายเลย เขาได้จังหวะเมื่อไหร่เนี่ย เขาเดินเครื่องหมุนซ้ายถอดกายได้ทั้งนั้นแหละ ถอดกันมาหมดแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ว่าเก่ง ท่าน บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วยังจับถอดกายไปเลยดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ถอดกายหยาบกายเนื้อแต่ว่าท่านพ้นทุกข์ท่าน เข้าถึงความสมบูรณ์แห่งชีวิตแล้ว พระอรหันต์ก็จับถอดกันมาแล้ว พระอริยบุคคลพระอนาคามีพระสกทาคามีพระโสดาบัน โคตรภูบุคคลจับถอดออกหมด ฌานลาภีบุคคลผู้ได้ฌานสมาบัติก็จับถอด มหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่พระบรมจักรพรรดิ พระราชามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีจับถอดได้หมด ชนชั้นกลางคหบดี ต่างๆก็ยังจับถอดออกหมด คนชั้นล่างที่ใช้แรงงาน ตลอดจนกระทั่งพวก เทหยากเยื่อ เก็บขยะมูลฝอย เทศบาลอะไรก็จับถอดหมด คนขอทานคนง่อยเปี้ยเสียขาจับถอดได้หมด ล้วนตายหมด จะต้องถูกถอดกายกันสักวันหนึ่ง วันไหนก็กำหนดไม่ได้เพราะเขาทำ24 น.ตลอดเวลาทีเดียว เดินเครื่องหมุนไส้ถอดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมัวมาชะล่าใจ ไม่คิดที่จะแสวงหาสิ่งที่ดีและมีอยู่ในตัวของเราโดยวิธีง่ายๆไม่เสียเงินเสียทองอะไรเลย แค่ทำใจให้หยุดนิ่งให้ได้ตลอดเวลาแค่นั้นแหละ ให้ของขวัญกับตัวเองแค่นี้ยังไม่ให้ให้ไม่ได้ แล้วจะไปให้อะไร ต่อโลกภายนอก เพราะฉะนั้น ใครที่ยังชะล่าใจอยู่ ก็ตั้งมโนปณิธานให้ดีจะเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ทุกชาติทุกภาษา พระเณรเถรชีอุบาสกอุบาสิกาฆราวาส ทุกชาติทุกภาษานะ ให้ตั้งใจกันเอาไว้ให้ดีทีเดียว จะฝึกตั้งใจทำหยุดทำนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้